ล้างมาไปมือน่ะ
ล้างแล้วสะอาด
สอกเล็บสอกข้างล่างมาเบิดไป
ล้างหมดแล้วแค่จับแค่ออฟเฉยๆหมด
แค่เมื่อกี้จะไม่ตัด
เอาไม่เป็นไร ผมไปล้างผมก่อน
แค่ห่างกับผมมานิดเดียวเนี่ยจากตรงกินข้าวมาตรงนี้
อ่า
ก็จะไม่ตัดแล้ว
ไม่กล้าตัด
กลัวที่จะลุกมาแล้วคิดถึงกัน
อ๋อ
คุณช่วยเดี๋ยว
นั่งก่อนนั่งก่อน
คุณช่วยเดี๋ยวไปก่อนได้ไหมครับ
โอเคนั่งก่อนค่ะ
เอา พี่ปลายขีดไหมขีดไหม
ไม่ขีดไม่ขีด
ไอ้หล่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
อีหลาจังไหนเนี่ย
นั่งก่อนไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไมมันเขียว
ไม่รู้ตามทรายตามทราย
คุณเนี่ยชอบเอาไปชนโน่นชนนี่ ดื้อเดี๋ยวก็ตีเลยเนี่ย
เออ
วางยองวางยองวางยองมาสองทุกคนเคยเห็นแต่นุกโดนไว้ทรงแหวก ไปลงไว้แหวกสิ
ช่างเขาจะตัดแล้วเนี่ย
นี่ถ้ามันไว้ผมยาวมันสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวมันฟังใครไม่เนี่ย
เราต้อง
เจ้าตัดที่ไหนให้ความสวยเขายังอยู่ต่อเลย
ความรอด้วยบอกไหม
บัว ตัวไปจับไฟให้เขาเนี่ยซองให้ซองประมาณเนี้ย
เดี๋ยว ผมต้องดูก่อนว่า
เออไป
จริงจังนะเนี่ยถ้ามันไฟสว่างดีคือ
ไปจับไฟดู
ต้องการไฟ
ไป
ผมรู้สึกว่า
ฝั่งไหนบอกเขาเลย
ไฟฝั่งนี้
ไ
จับไฟไปจับไฟ
เอาไปฝั่งพี่
อ้กันหมูเหนียวจะน้อยหน่อยเด้อนี่
กันอย่างวะ
กันออกหน่อย
โมละ
นี่ให้มันนี่ไหมให้มันเดินซ้ำนี่ก่อน
เอ้ยเอามือไป
เกลียดว่ะ ปะแป้งก่อน
นี่ไงลงมาใกล้ๆหน้าคุณ
เอาแป้ง
วันนี้ป้าแปะ
ปะคอยแล้วถอ
อย่า ว่างป้าแปะให้เด็ดขาด
ไปลูกไปเขาห้องไป
เออก่อนปะแป้ง นิดหน่อยนิดหน่อย นี่น่ารักจังเลย
ว่าแล้ว
โอ้ยหมีน้อย
เอา ออฟ
ไปทางนี้
หมีน้อยหมีน้อย
จัดการหน้าที่ต่อไป
ใช่
ตรงนี้
คอยเมื่อยเมื่อยตัว
ไอ้เจ้านี่เขาโกนคนลังให้เขาเนี่ยเขาคนลังอะไร
พอแล้ว
ปัดออกเอา
บอกคนลังเลย
มีอยู่บ่
คนลังเขาไหลมีอยู่
บ่มี
ตัวคือลูกคนหลังเขาโดน
บ่มีหรอก
เขาดื้อเขาดื้อเขาดื้อที่จริงคุณมีความสุขอะไรที่ผมมายืนดูคุณตัดผม
คุณเห็นผมนั่งตัวเก่งไหมเนี่ย
เก่งเพราะพี่ตุ่มเหรอ
โอ้ยเนาะ
เป็นไง ถามให้พี่ FC สิ เหมือนเดิม
ยิ่งมองยิ่งหลงไปทั้งหัวใจ ยิ่งยิ้มยิ่งมีเสน่ห์ไม่ต้องเปย์ฉันก็เทให้หมดทั้งใจ